วัสดีค่ะทุกคน
ดีครับ
แกะ ที่ว่าสีชมพูชมพูสวยๆเนี่ยนะคะ ก็คือพี่แอนเองนะคะ นี่ความสวยมันทะลุออกมาจากจอ
ส่วน แกะใส่เสื้อสีฟ้าหน้าตาน่ารักปุกกะปิกปุกกะปิกไอ้
<laughs>
ตัวนี้นะคะ
ว้า
เนี่ย เวลาอุ้มเอะ
อ๋อมันสามารถตบพี่ได้ด้วยอ๋อ
ตกได้ค่ะแค่ 5 ครั้ง
อันนี้เหรอ
หมดแล้วดูเราเล่นได้แค่5 ครั้งอุ้มใช้ไปแล้ว อุ้มใช้อีกไม่ได้แล้ว
พี่ตบอุ้มได้ไหมอะ เอ้าทำไมไม่เห็นได้อู้ได้อยู่ ไปเริ่มเล่นกันเลย
ของหนูใช้ไม่ได้แล้วหนูใช้หมดแล้ว
ต่อไปทำอะไร ต่อไปทำอะไร
เราต้องเรียกชื่อแกะแอนแล้วก็ต้องแกะน้องอุ้มนั่นเองนะคะเพราะเราเล่นในแมปแกะนั่นเอง
อ๋อเล่นเกมแกะ
แล้วก็ต้องมีชื่อ
อันนี้เป็นแกะเหรอ
ได้กระโดดมากระโดดมา
กระโดดพร้อมกัน ฉันเก่ง ฉันเก่ง
อาชา
นี่ฉันไปได้สบาย ฉันชิล
สบายสบาย
โห แค่นี้เองจิบจิบ
ชิปชิปชิปอย่าให้ตุยละกัน
โอ้ถ้าเป็นเกมนี้นะ ผ่านฉลุยเลย โอ้โห น่าเกลียดมาก เปิดดิ
แก ชนชนชน
โอ้ชน เออ โอ้ my god เออ เรียบร้อยผ่านมาแล้ว
แต่ อยู่
เฮ้ย ใครตามหลังเรามาเนี่ย
เพื่อนเราน่ะแต่ว่าเราไม่รู้จักเขา เขาเป็นดวงวิญญาณที่ตามเรามา เอ้ย
ฉันเป็นวิญญาณ
ญา ณโอ้ยตรงนี้จะรอดไหมอ่ะ เว้ย
ร้อนทรมาน เฮ้ย ง่ายชิลโคตรชิลเลยแกะอุ้มรีบเดินดิ
ระวังระวังตก
ดูแกะแอนดิชผ่านฉลุยเลย <laughs> คนเก่งอะนะ
ขอโทษได้ป่ะล่ะเรา เฮ้ยผิดสีป่ะวะ
สะพานจงมา
มันจะมีเวลาจับเวลาจับเวลา
แค่เวลาแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
จ้าแม่คุณคนเก่ง
เพราะว่าฉันคือคนเก่งมาก
หนูตกช่วยหนูด้วยหนูขึ้นมาไม่ได้
<laughs> ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาไม่ได้
พี่จะสุดแล้วนะเนี่ย
สุดขอบฟ้ายังมีเส้นชัย
ขึ้นมาได้ยัง
จะบิน
อู้ง่ายง่ายง่ายอู้ฉลุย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 
ไม่ต้องบิน ให้สูงเหมือนใครเขาไม่
แค่นี้นะ
ต้องเล่นออบบี้ให้เก่งเหมือนใครเขาเล่นพอ
แค่เล่นเอาที่เราไหว
เอาเท่าที่เรา เล่น หน้าที่เล่นไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
คอยไม่ยอม
ขอชิม
คอยกินแกงหน่อย
ไม่ต้องบิน
โอ้โห
ที่สุด
เหมือนสัตว์เลี้ยงในกรงเลย
วันนี้เราอุ้ยเรามีเดี๋ยว
เอาเรามาเริ่ม แรกๆเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวดู
ทำไมอ่ะปกติมันไม่ได้เริ่มอันแรกนี่นะ
โอเคมาแล้ว
เออก็ว่าอยู่มันไม่ได้เริ่มอันแรก
รอบนี้อย่าตกนะแอน
มันให้เราเริ่มตัวที่เราอ่ะ
พี่แอนรอบนี้พี่แอนถ้าพี่แอนตก
save เอาไว้
ใช่มันมีคำว่าเดินทางคำว่าเดินทางแล้วหนูก็กดตรงนั้น
เนี่ย save แล้ว
น่ารัก
ก็คนมันเก่งอะครับ จะให้ทำไง
ไม่เร็วๆแกะแอนเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทัน
โอ้แกะอุ้มฉันเดินก่อนเธออีกนะ
ชักช้า เฮ้ยกล้วย แกะแอนแกะแอนมานี่หน่อย
ฉันผ่านฉลุย
แกะแอนแกะแอน โอ้ยหนูติดอะพี่แอนพี่แอนหนูติดโอ้ย พี่แอนมาเร็วหนูติดหนูลื่นกล้วย ไปกัน save แล้วครับ ลุย กิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้ง
เอาพี่ขึ้นไปเอาพี่ขึ้นไป เอาพี่ขึ้นไป
แอน
ดึงขึ้นไปสูงสูงดึงขึ้นไปสูงสูง
ดึงยังไงดึงไม่เป็น
ดึงขึ้นไป กระโดดลงมาเลยมา
ไม่มีความพยายาม ต้องไปใกล้ๆจะไปให้สุดขอบฟ้านั้นยังมี
ไปเดินเดิน กระโดดดิกระโดดดิ กระโดดขึ้นที่สูงสูงอ่ะเอาพี่ขึ้นไปอ่ะ
คืนชีพ
เอาใหม่ไป
เราใช้สิทธิในการคือช่วงชิงยื้อชิงชิงชงช้าง
เดินให้มันระมัดระวังหน่อย
บอกตัวเองเหอะ ชน จ้าเลิศเลิศเลิศ
ผ่านแล้วไปไหน
ขึ้นตรงนี้ค่ะคุณเอ็นคุณเอ็น โอ้ยจะตกละ แกะคือตัวใหญ่แบบ
ใจเย็นฉันยังไม่ขึ้นเลย
โอเคเดี๋ยวฉันรอเธอแล้วกันนะแอน แกะแอนมายัง
ห่วย
แกะแอนนี่ชักช้าจริงๆลีลายึกยักยึกยักจะไม่ทันกินมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
save แล้ว แป๊บเดียวถูกชกลูกชิ้นทงสู้ทงสู้ทงเก่า <laughs> มา เอาเดินดิทำไมไม่เดินล่ะ
พี่แอนไม่
อุ้มก็เดินดิไม่งั้นมันจะติดเออเดินเดินเออกิ้งกิ้งเออ โอ้โห ดูท่าปีนบันไดดูท่าปีนบันไดซะก่อนนะโอ้โหเสื้อซ่าท่าปีนบันไดสุดเจ๋งนะคะ ไปก่อนละ
เฮ้ยพี่แอนไม่รออุ้มอ่ะ
กระโดดพร้อมกัน
ไป
ปึ๊บกระโดดพร้อมกัน
ไม่
กระโดดพร้อมกัน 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 โอ้ยชนอีกแล้ว
หัวจะโนแล้วนะแม่คนเยอะ
อือหือไป
หัวโน กระโดดพร้อมกันโชง
ฟึบ
โชง
ฟึบ
ชิง
ฟึบ
ชุ่ง
ฟึบโอ้โห
ช่าง
ความพยายามอยู่ที่ไหน
เฮ้ยเกมนี้เราสามารถรอดมาได้ว้าวเกมนี้เป็นเกมเลขที่เรามาไกลถึงด่านที่7นะคะ โอ้
อะไรวะเนี่ย
ยโอ้ยโอ้
โอ้ พี่ตก
คืนชีพคืนชีพดีนะคืนชีพเขาให้ฟรี
อุ้มพี่ไปไม่ได้
ก็รีบอ่ะ
พี่ต้อง ทุบไอ้นี่ก่อนพี่ขอทุบไอ้นี่ก่อน
สู้
เออ
มาสักทีอู้ชักช้าลีลายึกยักยึกยักจะไม่ทันยิน
โอ้ชักช้าลีลา โอ้ ตกอีกแล้ว
เหนื่อย
อุ้มพี่ตกอีกแล้ว
ดู อะไรอย่างเงี้ยดูเหนื่อย
อะเต็งน้องเต็งดูเหมือนผี อุ้มพี่ตกแล้วห
ผีห้อยตองเต็งเลย
นูตกลงมาตามพี่เลย
มีคืนชีพอยู่
พี่มีมือ
พี่แอนกดคืนชีพกดคืนชีพ คืนชีพคืนชีพ
มือช่วยที่อะไรไม่ได้เลย
ชีพ ดีนะคืนชีพมันฟรีอ่ะไม่งั้นแย่เลย รอบนี้อย่าตกอีกนะอุ้มเหนื่อย
ก็หนูดึงพี่อ่ะ
อ้าวโอ้ยขอโทษค่ะแม่คุณ
ไปเลย
ไปไหน
ไปไหนก็ไป
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
มาเอ้ยอุ้มมาเร็ว อุ้มกระโดดอุ้มกระโดดกระโดดกระโดดอุ้มกระโดด
มันจะพาเราไปเอง
อุ้มพอไอ้นี่มันมาแล้วอุ้มก็รีบกระโดดเลย
พี่แอนมาหรือยัง
เหลือ
<laughs>
ทำไมไม่ได้วะ เราต้องไปทีละคน ต้องไปพร้อมกันปะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวอุ้มไปก่อน
โอ้ยหัวพี่ติดเนี่ย เอาลองไปทีละคนดิเอาอุ้มไปอุ้มไป จะเป็นยานั่นเห็นไหมบอกแล้วต้องไปทีละคน
ไม่มันเกี่ยวกับพี่ฟิล์ม
คอยดูฝีมือพี่แล้วกัน อุ้มดึงอุ้มกระโดดไปเลยอุ้มกระโดดไปเลย กระโดดไปไม่ต้องสนใจพี่หนูผ่านด่านไปเลยแล้วก็ไป save หมดแล้ว
ขอโทษได้ปะล่ะ
ดึงโอ๊ย
เป็นอะไรเป็นอะไรกับการตกเนี่ยฮะเป็นอะไร
พี่พลาดพี่พลาดพี่พลาด
พี่แอนดึงพี่แอนอย่าดึงอุ้ม คืนชีพเราจะหมดแล้วนะ โหเรามาโห
ไป
โอ้ผิดด้าน
ฝั่งนี้
จ้าแม่ แม่คุณ
เธอนี่ชักจะเอา เป็นอะไรอ่ะอุ้มไปเลยอุ้มไม่สนใจพี่อุ้มไปเลย
ก็พี่แอนมันกดดันนะมันเดินอุ้มดูอ่ะ
ไม่ดึงอุ้มไปเลยอุ้มไปอุ้มไปของอุ้มเลยอุ้มไปเลย
เฮ้ยได้แล้ว
อุ้มกระโดดเลยกระโดดของหนูไปเองเลยอ่ะ
เขาบอกให้แนะนำออกอ่ะ ไม่อยากติดไปกันเถอะรอบนี้ ถ้าพี่แอนยังไม่ได้อีกมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
อุ้มก็อย่าดึงพี่ดิ
ไปพร้อมๆกันไง
เออไปพร้อมกันดิ
ว้าว ปุ๊จู ปุ๊จูว้าย
เฮ้ยเฮ้ย เฮีย
มันเป็นแบบเอ้ยมาเลย ขึ้นมาพี่แอนขึ้นบันไดก่อนอุ้มเลยอุ้มยังพอได้แต่พี่แอนไม่ปลอดภัย
ปีน
ขึ้นบันไดไปก่อนเลย
พี่จะไป save รอโอเค save แล้ว
มา
อู้ยง่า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 ยเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเฮ้ย เฮ้ยใครตก ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่อุ้ม
ไม่ใช่อัว
ไม่ใช่อุ้มเหมือนกันแหละใครตกวะ
ใครล่ะใครใคร
อย่าให้รู้นะใครไม่ตกอ่ะ
เออใครวะโคตรไม่เซียน
ใครมันตกอย่าให้รู้นะ ถีบเลยเนาะพี่แอนเนาะ
เออ
โอ๊ย ไร้สาระ
อุ้มนั่นแหละ
อะไรไม่ใช่อุ้ม
อุ้มนั่นแหละเป็นต้นเหตุทำให้พี่ตก เอาเฮีย อุ้มดึงเลยอุ้มดึงอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มดึงพี่เลยอุ้มดึงพี่อุ้มดึงพี่อุ้มดึงพี่เลยอุ้มไปอุ้มไปเลย
ชน
อุ้มไปอุ้มไปเลยอุ้มเดินเลยอุ้มเดินไม่ต้องสนใจพี่ไป save ไป save เดินไป save เลยลูกไปเลยไปไปไป save ยัง
เดี๋ยวมา
ฮะ เดินเลยเดินเลยไม่ต้องสนใจพี่เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยเลย
พี่แอนกลับมาสักที
เฮ้ยพี่กลับมาได้ไง
หนูกดว่ามาให้พี่แอนเลยกลับมาได้ คำว่าเส้นทางอะ แต่ต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่แค่นี้
โอ้ก็เท่ากับว่าเราเริ่มใหม่สิ
ก็ดีกว่าอันนี้ละกัน พุ่ง แต่มันจะง่ายกว่าไม่ต้องกดคืนชีพด้วย โอ้ย โอ้ย
ชักช้า ชักช้าลีลามากนักยักยักยักจนไม่ทันกิน
คือสองพี่น้องชอบเพลงอะไรเพลงนี้มากชอบ
ไม่ชอบอ่ะ
หนูชอบอยู่คนเดียว
ใช่
พี่แอนมาเร็วๆ
พี่ไม่สนใจหรอกอะไรพวกเนี้ย
หรอพี่แอนสนใจอะไร
สนใจแต่ผู้ชาย
หนักกว่าหนูอีก
<laughs>
มันมีเสียงด้วยอ่ะ
เดิน ไม่ต้องไปสนใจ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นา
พี่แอนชอบเพลงนี้ปะเนี่ย
น
พี่แอนร้องบ่อย โอ้พี่แอนชอบเพลงอุ้ยพี่แอนหนูขอหน่อย อุ้ย
ไม่ให้
หนูจะเอาจะเป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ แนวแนวเตียวแนว
เซฟไป ปะ เฮ้ย
ถ้าไม่ชอบไม่ครับไม่ครับผู้
ทำไมมันตกอ่ะ
ชาย
I don't understand
เธอชอบไหม
กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
อุ้มไปก่อนเอ๋น้องเป็นหัวหน้าหมูอ้ายพี่แอ
ไม่เขาให้มาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
นดึงอุ้มขึ้น
เขาให้ไปฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
คือมันต้องแบบพร้อมเพรียงอ่ะ
เฮ้ย บอกว่าให้มาพร้อมกันไง
มันจะพร้อมได้ยังไงไม่เพื่อมันหายถ้าพี่แอนไปก่อนมันก็หายเลยของอุ้มก็เหมือนกัน
เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมา ห่วย ที่สุดเลยได้นี่
ไม่
เอาเร็วเอาหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสาม โอ้ย
แม่ ไอ้เรานี่หนูนี่หนูนี่นะ
เอาใหม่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 
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่อยากดึงไม่อยากดึงไปจุด save ไปจุด save เอาใหม่เอาใหม่มันอาจจะผิด ตรงมีอะไร ตรงไหนนะ ไม่เข้าใจสักครั้งไอจี
เอาใหม่เลยเอากระโดดพร้อมกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีเหี้ย
ด่าใครอะ ด่าอุ้มไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่พี่เดี๋ยวก่อน มันต้องมีคนนึงไปถึงตรงนั้นก่อนแล้วค่อยอีกคนนึงค่อยตามมาทีหลัง เพราะว่าไปพร้อมกันมันไม่ได้ใครจะเสียสละไปก่อน
อุ้มก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้
โอเคพี่แอนไปก่อน อุ้มจะยื้อไว้อุ้มจะไป
เอา
ดึงขึ้นดึงขึ้น พี่แอน ไปก่อน คอยละสอย หนูไปก่อนไหม
ต้องกระโดดพร้อมกัน
หนูไปก่อน ไปพร้อมกันไปหนึ่งสองสาม
เราไม่ต้องไปไหนเราวันนี้อยู่ด่านนี้แหละเอาอุ้มไปก่อนพี่เลย เออดึงพี่ไปพี่จะไปตามพี่จะไปกับอุ้มเอง อุ้มกระโดดเลยอุ้มไปคนเดียว
ขอโทษได้ปะล่ะ
เอาอุ้มไป
การระยะผิดเอามาเริ่ม3 2 1ไป หัวมันติดหัวมันเตะ ขอโทษได้ไหมล่ะกดกระโดดผิด พี่อันกดไปตรงนี้ หากคิดถึงเธอมากกว่านี้คงโอ้พี่แอนหนูติดพี่แอนนะ <laughs> ไปไกลอ่ะ
เราพี่รู้แล้วไปทีละคน
แต่ว่ามันยื้อกันไม่ได้
ให้ มันข้ามกันทีละอันอะ
โอเคไป พี่แอนลงไปก่อนอันหนึ่งอันหนึ่ง
อุ้มมาแล้วทีนี้อุ้มมา ทีนี้อุ้มมา เอออุ้มมานะเออแล้วพี่กระโดดขึ้นไปกระโดดไปเจออยู่แบบนั้นเลย ไม่ต้องไปไหนเฮียแล้ววันเนี้ย เอาเรากลับมาที่ไหนอะ
ขอโทษกดด่านผิด เธอมากกว่านี้แล้วก็โดดลงมาด้วยทำไม เว้ย
ไม่ต้องกระโดดพร้อมกันจริงๆพี่ดูแล
1 2 3ไป
1 2 3 1 2 3
ไปก่อนไปก่อนเลย เฮ้ยพี่แอนที่ตีปะ เฮ้ยพี่แอนมีที่ตีไหม
นี่
แล้วพี่แอนตีอุ้มแล้วอุ้มพุ่งไปตรงนั้นไง เออไปได้พี่แอนลองตีอุ้มดิ โอ้ยพี่แอนต้องมาอยู่ข้างหลังอุ้ม ออกแล้ว
เอาใหม่มา
1 2 3ไป ไป
กระโดดพร้อมกัน
ไป
มันไม่ได้อ่ะ
มันต้องมีคนหนึ่งมันมีคนหนึ่งยื้อไว้ตอนกระโดดอะ
อืม
ไม่อุ้มเข้าใจแล้วทีนี้อุ้มไป2-3ขั้นทีนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกพี่แอนก็ตามอุ้มมาทีหลังโอเคปะ
อืม
มา ไปปึ๊บปึ๊บพี่แอนเรามันบวกขึ้นมามันบวกขึ้นมา
มันยังไม่บวกเลย
พี่แอนเฮ้ยหนูจะ save ก่อนหนูตกพี่แอนหนูจะ save ก่อน มันยากมากเลย
กระโดดพร้อมกันได้ไหม
พี่แอนตามมาตามหลังมา
พี่รอมันขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ขึ้นมา
ใช่ไหม
มันขึ้นมาช้า เอาใหม่เลยลองกระโดดพร้อมกันเลย
1 2
หุยได้อุ้ยเหลืออันเดียว เมื่อกี้เหลืออันเดียวจะผ่านแล้ว
ถ้าอุ้มตกแล้วพี่แอนปีนไปได้ไหมได้นะ เอออุ้มตกพี่แอนปีนไปเลยไม่ต้องสนใจอุ้มไม่ต้องสนใจอุ้มไปเลยไปเลย
ไปได้แค่นี้จริงๆขึ้นไม่ได้แล้ว
พี่แอนไป
พี่ขึ้นไม่ได้ มันติดกันอ่ะมันขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นไม่ได้
พี่ แอนอยู่ตรงนั้นแหละพี่แอนอยู่ตรงนั้นแหละดูต่อไปพี่แอนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปอีกไปอีกแล้วไปไกลๆกว่านี้อีก
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้แค่นี้
เออหนูใกล้แล้ว มาแล้ว
ขึ้นได้เหรอ
โอ้ยได้แล้ว
โอ้ยกว่าจะผ่านด่านนี้มาได้ อาการสาหัส
สาหัสนานานา
ขนาดด่านที่เป็นเชือกๆแบบนี้ยังไม่ยากเท่าด่านเมื่อกี้เลย
ใช่คือมันหายแล้วมันกดจะกลับมา
โอ๊ย อุ้มไปเลยลูกไม่ต้องสนใจพี่ไป
มันยื้อ
อุ้มไป
หนู มันยื้อหนูขอโทษ มันยื้อหนูหนูขอโทษ
ไม่อุ้มต้องอุ้มเอา
ไม่เรากลับไปก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ไม่เอาไม่เล่นแล้วทำไมมันกลับมาที่เดิมวะเนี่ย
เรามือสีแดง
โอเคค่ะน้องสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอุ้มเป็นตัวอะไรวะเนี่ยทำไมขาก็ติดกันอู้
เนี่ย
ดูขาหน้าติดกันด้วยอ่ะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
โอ้โหโอเคถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับตัวสีชมพูผมทองแล้วก็หน้าตาสวยๆคนนี้ด้วยนะคะก็คือ
อย่าลืมติดตามน้องสุดน่ารักคนนี้ด้วยนะครับ
พี่แอนนะคะสวยมากนะคะ
อย่าลืมติดตามคนผมดำเสื้อเขียวไม่ค่ะไม่จริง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 
สวยที่สุดในโลกนะคะสวยที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เป็นพี่ที่แสนดีแล้วก็เป็นพี่ที่ใจดีมากน่ารักมากเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะบ๊ายบาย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 
แต่ว่าเรื่องที่พี่แต่งอุ้ย เล่นน้ำดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะแกะอุ้ม
ลง ไปแล้วนะอย่าลืมให้กำลังใจแกะสวยๆน่ารักน่ารักแบบน้องสาวคนนี้ด้วยนะคะ
No way.
ผม